สวัสดีครับวันนี้นะครับครัวลุงต่ายนะครับจะพามาเที่ยวนะครับที่นครพนมนะครับ นะครับนี่จะลงเรือแล้วนะครับลงเรือนะครับ เรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซนะครับ <laughs> นะครับตรงนี้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
ห้าห้าครับเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า one two one two two
พาราไดซ์ครูซ นะครับเราจะลงเรือแล้วนะครับ
สวยสิจริงจริงคนเดียวจะไม่รักไม่เที่ยวนอกจากคนเดียวตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง
ขึ้นเรือแล้วนะครับ รักเธอที่สุดนครพนมครับ เรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซ
สวยสิจริงเจ้าตุ้งนิ่งควันตา
โปรแกรม โปรแกรมล่องเรือนะครับ ราคาบัตรนะครับผู้ใหญ่สองร้อยห้าสิบ วี ไอ พี นะครับชั้นหนึ่งถึงสาม สองร้อยเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับร้อยหนึ่งนะครับ ซึ่งรวม นะครับมีค่าล่องเรือค่าประกันภัยราคาเด็กนะครับ แต่เช็คอินก็ห้าโมงครึ่งเรือออกหกโมงนะครับ หกโมงเย็นนะครับ กลับก็ฝั่งประมาณสองทุ่มนะครับ ถ้าจะนั่งทานต่อก็ได้ถึงสี่ทุ่มนะครับ เรือออกทุกวันนะครับ บริการอาหารเครื่องดื่ม นะครับสาวๆนะครับสาวๆนะครับ อ่านะครับทีมงานอปพลนะครับ ทั้งของเทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะครับนี่พี่เล็กแสนสวยของเรานะครับวันนี้ทิ้งหลานมานะครับ ครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย นี่ต้นนี้หนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับหนุ่มๆ สุดยอดเลยครับ
พี่วุฒิว่าสองพี่วุฒิลงมาเลยพี่วุฒิ
นี่คุณแม่ยังสาวนะครับ ที่ไหนเจอกันตลอดครับ นี่ก็ทิ้งผัวไปแล้วนะครับ
ไปยัง ยังไม่ทิ้ง ทิ้งได้ที่ไหนล่ะ
สุดยอดนะพี่เป็ดนะครับ นี่หัวหน้าป๋องนะครับ สุดยอดเลยครับ
กรุณาอย่าถ่ายงอกนะ
พี่รัตน์นะครับนี่ท่านนายกนะครับ นายกมอนะครับ ท่านรองทานะครับ
เสียดายเด้บ่ได้วิกมานำ
นายกคมจิต
คันฝนตกนี่บ่ไหวเลยนะแม่นฝนตกแล้วเลย
ฝนตกกับสันล่าง
จุดพญานาคราชนะครับนครพนมนะครับ
ฝนตกมีสั่นล่าง
หมุนได้บัด เดี๋ยวเกียร์เนี่ยมันมีสองเกียร์หน้าถอยหลังแค่นั้น คันเร่งมันไม่ได้เดี๋ยวคันเร่งตัวโยกที่ถือได้พอมันเป็นอันนี้กินไปสปริง
แบบเป็นเครื่องบิน
บัดตอนที่ออกนี่มันต้องเร่งแห้ง ตอนที่เขาตอนที่นี่มันเขาก็ไปเต็มที่
สนุกสนานนะครับ เฮฮาปาร์ตี้
จุดแล้วนะคะ นั่นก็คือ
นะครับจุดแลนด์มาร์คนะครับ
องค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ องค์พญาศรีสัตนคราช
อ่า
ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนมนะคะ
แลนด์มาร์คนะครับของเมืองนครพนมนะครับ
โอ้เทศไปดีไหม
หนูก็จะพาทุกท่านและคณะ
พญานาคครับ
แน่นมาก
พ่อศรีสุโธ
นะคะ ทำพิธีขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
พญานาคนะครับ
แน่นมาก
ในโอกาสมาเยือนนครพนมในครั้งนี้นะคะพนมมือขึ้นค่ะแล้วกล่าวนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ
จุดแลนด์มาร์คของ นครพนมเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไหว้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่เราไหว้อยู่บนเรือ
ว่าตามนะคะ กาเยนะ
กายเยนะ
วาจายะ
ลาจายะ
วาเจตสาวา
ลาเจตสาวา
อีมัง
อิมัง
สิริสัตนาคะ ราชนามกัง อะหัง วันทามิ
วันทามิ
สัพพทา
ปทา
สัพพโสถี พระวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้า
ครับ มาลำบวงสรวงแก้บนนะครับคุณยายนะครับ พญาสัตนาคราชนะครับนะ นะครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนทางสูงนะครับกรณี
การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางสูงนะครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ไฟไหม้ตึก
ทุกเดือน
อาจจะ
ทุกเดือนต้องซ้อม
ห้าชั้นขึ้นไปนะครับแต่วันนี้เราจำลองเอาแค่
ต้องซ้อมไปแล้ว ออกไม่ออกไม่เกี่ยว
อยู่ชั้นสองนะครับ
ทุกเดือนต้องซ้อม
เพราะนั้นการหนี
เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปซ้อมทางน้ำ
การหนีไฟนะครับนะ กรณีไฟไหม้นะครับจำเป็นต้องรักษาชีวิตตัวเองนะครับ
ไม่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 ไอ้นั่นเขา อ่ากลุ่ม
ทำตามหรือปฏิบัติตามข้อกำหนดของเจ้าหน้าที่นะครับ
กลุ่มนกเป็นนะ เขาเป็นสมาคมเปิด ท่าน รองประธานสภามาเปิด
นะครับการ
รองประธานอยู่ไหน
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางสูงนะครับ
สุภชัยโพสุ
มันมีสองกรณีนะครับ
สภาใหญ่
หัวหน้าสำนักปลัด
ถ่ายไว้ครับ มันจะได้เวลาสตงตรวจสบาย และมาดู
ใช้
คุณจะปลอดภัยถามผม
จะลงเดี่ยวนะครับ
เพราะว่า
ที่สองก็จะลง
จะไม่ฉลาดเท่ากับอบตใหญ่ เพราะอบตใหญ่มันจะเจอ
ท่านนายกรู้ว่า
เขาจะเจอเขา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 การซิกแซกเขาจะ
เกินไปน่าจะเป็นชั้นห้า
คล่องกว่า พวก
ตึกห้าชั้นนะครับ
พวกพนักงานก็ช่างท่านนายกฟังไว้เลยครับ
ให้ทาง
พนักงานที่มาจากเทศบาลเมืองใหญ่ๆ
เทศบาลตำบล ไว้อย่างนะครับ
มันจะเก่งในการซิกแซก
ได้ทดสอบกำลังใจ
นายกอยากได้อะไรเนี่ยมันจะคิดออกเลยครับ มันจะไปปั๊บปั๊บปั๊บสตงมาตรวจก็จะถูกถูกถูกแต่ถ้าอบตทำล่วงครับ
อันนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับ
ไม่คล่องไม่สันทัด
ลง ปลอดภัย
ใช่ครับ ไม่กล้าไม่แม่น
สันทัดก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะ
พวกที่มาจากเทศบาลเมืองหนึ่งคือแม่น
ผู้ประสบภัยปลอดภัย
แม่นข้อระเบียบ แล้วก็ผ่องขาดออกดีด้วย ผมอยากได้ในผมไปเขาละ กูจะให้ โอ้นี่มันทำงานประสิทธิ์ใจแล้วมันทำงานถึงใจต่อไปไหม ไม่ให้ลูกน้องผมซะ
ไอ้รัดไอ้รัดลงมา
ให้ลูกน้องกูไปให้ห้อง
ตกเด้อตกเด้อ
ว่านี้ก็ต้องได้เอาครับเอาหลายก่อนลูกน้องกันดีว่า
มือตรงเลยนะครับ
มันมีมีผลอะไรหลายๆอย่าง
ตามตัวสบายนะครับไม่ต้องเกรงนะครับ
ของท่านนายกหมดหมดวาระหรือยังไงครับ มันเหมือนกัน
ตัวสบาย
ไม่ไม่เพราะว่าปลัดรักษาการเนี่ย
โอเค เอาปรบมือเลยครับ เอาโลโลนะครับ
ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้ว
สมัยก่อน
ปล่อยมือ ปล่อยมือ
ตามใจสบายนะครับ
เอากลับปล่อย
จากไอ้ตรงนี้นะเชือก เออปล่อยแขนธรรมดานะครับ
เอาแบบ แบบไม่อยากเอาเลยก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
<laughs>
ขายปลาอยู่อาทิตย์หนึ่งพักเมื่อย
มันจะค่อยๆลงมานะครับ
โอ้ผมส่งมาเลย
เนื่องจากเรามีการ safety นะครับ
แต่ลองทำอยู่พักหนึ่ง
พี่เล็กนะครับ
เจ๊ง คนไม่ได้คนไปแล้วมันตาย
ลงมาเรื่อยๆนะจนถึงพื้นนะครับ
ไม่เหมือนเขาเขาต้องคนคน
รถหมอมาแล้ว
นะครับเพราะว่าวันนี้นะเรามีรถใหม่นะ ขนาดบรรจุนะครับน้ำ หนึ่งหมื่น สองพันลิตรนะครับ ทีมหนึ่งหกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ กับหัวหน้าผู้ควบคุมทีมนะครับทีมดับเพลิง จ่าเอกธนกรดวงสำนักนะครับหน่วยรักป้องกัน พร้อมไหมครับเอา นะปรับม่านน้ำนะครับ
แมนแมนแมนไปไม่ยิ่งไม่ยิ่ง ข้างหลังเนี่ย เออนั่นผู้ใต้เหมือน
ทีนี้
ทีมงานนะครับ
ทางผู้ฝึกนะครับหรือผู้ควบคุม
อปพลเทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะครับ
จะสั่งให้ ทาง
มีพี่รัฐพี่เล็ก
ตั้งทางดับเพลิงนะ
พี่แก่นนะครับ
จะชันเข่านะจะยืน
ได้ร่วม นะครับ ดับไฟ
จีบหรือถอยหลังนะครับต้องเป็นสเต็ปนะครับ ให้ขึ้นมานะครับ อ่า อ่า
ไม่กลัวขาแห่งสั้นอยู่เนี่ย
สู้ๆนะครับ
ไม่กลัวแต่ขาสั่นเออ
เอาเร็ว
มันจะจับสาย
ทีมงานอปพลเทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะครับ
ชิดนะครับ อ่าก้าวชิด
ก้าวชิดนะครับ
สืบเท้าเข้าไปนะครับ
หน้าสุด
สืบเท้าเข้าไปนะครับ
พี่รัฐนะครับคนกลางนะครับ
ตัวโน้มไปข้างหน้านะครับโน้มตัวก้มนะ ข้างหน้านะครับนะดูมองดูเพลิง
พี่แก่นนะครับ
ไฟมันจะแลกมาหาเราไหมนะครับ
แล้วคนหลังสุดนะพี่เล็กนะครับสามคนนะครับร่วมสาธิตครับกับทางเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ